วันนี้นะครับก็จะมาสอน วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน line ใน windows 7 และ windows 8 กรณีไม่สามารถ Login ใช้งานได้ และ line ไม่สนับสนุน windows 7 และ windows 8 แล้วครับผมจะเป็นยังไงบ้าง เชิญไปชมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผม ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนก็จะเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ ทุกคนก็จะเห็นคำว่า Chrome Store หรือพิมพ์ พิมพ์ใน Google ก็ได้ครับ ผม พิมพ์อย่างนี้นะครับ ครับ ถ้าใครไม่ขึ้นปุ๊บ Chrome Store นี่ครับ ก็จะเจอหน้าตานี้ มันจะเป็นร้านค้าของ Google Chrome ครับ อ่า และทีนี้เราก็ไป search คำว่า line ครับ อ่า ก็จะเจอคำว่า line ครับผม อ่า ก็จะเจอแอปพลิเคชัน line ถ้าเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่าเพิ่มครับ เพิ่มส่วนขยาย ครับผมรอสักครู่นะครับ กำลังทำการเพิ่มในเบราว์เซอร์ของ Chrome ครับ สักครู่ อ่า พอเพิ่มเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเปิดการ sync ไหม ถ้าคือสมมุติว่าถ้าเราไป Login น่ะ ในเครื่องอื่นเราใช้ Gmail เนี่ยปุ๊บเราถ้าเราเปิดการ sync ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปเครื่องอื่นเลยครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่เปิดนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราไปติ๊กตรงนี้ครับ หรือมาตรงนี้ก็ได้ มันจะตรงนี้ครับ เนี่ย ส่วนขยายหรือมาที่ตรงนี้ก็ได้ครับ เครื่องมือ ส่วนขยาย นี่ครับ อ่าเราก็ติ๊กตรงนี้ครับ ตรงส่วนขยายแล้วก็คำว่าปักหมุดครับ อ่าเราก็จะเห็นแอป line ตรงนี้ครับ อ่าพอเราเข้าปุ๊บ ทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับสามารถใช้ คิว อาร์ Code Login ได้เลยครับ อ่า รอสักครู่ครับ จะบอกก่อนนะครับว่าแอปให้กันได้นะครับ ตรงนี้นี่ปุ๊บเราสามารถส่งไฟล์ให้กันได้เลย